ถ้าไม่อยากให้ฝาสูบโก่งฟังทางนี้ สวัสดีครับโมซูโม่เซอร์วิสสระบุรีนะครับ วันนี้เราจะมาพูดในเรื่องของฝาสูบโก่งและประเก็นฝาสูบ มีปัญหาครับผม ในส่วนของฝาสูบโก่งปัจจัยที่ทำให้เกิดฝาสูบโก่งก็มีในส่วนของเรื่อง น้ำในระบบหล่อเย็นแห้งหาย ซึ่งเกิดจากการรั่วซึมของน้ำในระบบไม่ว่าจะเป็นตาน้ำท่อยางหม้อน้ำต่างๆก็ตามครับผมจนทำให้เกิดความร้อนในระบบสะสมสูงในบางเคสจะทำให้เกิดเครื่องยนต์น็อกในขณะที่เราขับได้เลยนะครับ และในส่วนของเรื่องประเก็นฝาสูบมีปัญหาส่วนมากจะพบในรถที่มีอายุมากๆ ประเก็นฝาสูบตัวนี้จะสึกหรอแล้วทำให้อากาศในห้องเผาไหม้แทรกซึมมาในระบบน้ำยาหล่อเย็นทั้งสองเคสนี้จะมีอาการเบื้องต้นคล้ายๆกันครับก็คือจะมีฟองอากาศขึ้นมาในกรวยที่เราเสียบเช็ค ตามในคลิปเลยครับผม จะมากจะน้อยขึ้นอยู่กับความรุนแรงของแต่ละเคสแต่ละคันครับก็เพื่อนๆคงไม่อยากพบเจอปัญหานี้ใช่ไหมครับก็ ควรหมั่นตรวจเช็คน้ำในระบบไม่ให้แห้งไม่ให้หายและหมั่นตรวจเช็คจุดรั่วซึมต่างๆครับผมเพื่อจะได้ไม่เกิดปัญหานี้ ปรึกษาปัญหาความร้อนฟรีครับผม